อย่าเล็กอย่าเล็ก
มันจะได้นั่น โอ้ย อ่ะ
เล็กเล็ก
เอางั้นจ่าเจตเอาถามจ่าเจตก่อนดีกว่าจ่าเจตวันนี้คิดว่าเกมการชกมันจะจบลงแบบนี้ไหมครับ
ก็ ผมว่าราคามันไม่มาหาผม
เออ เออ สองยกสามยกราคาไม่มาเลย
ใช่เด็กทำได้
โอ้
เด็กทำได้
จ่าเจตแปลกใจไหมหรืองงไหม
ไม่แปลกใจ
พอยกสองยกสามก็ทำได้
เพราะมวยใครของใครใครก็มีของ
อ๋อคือไม่ว่ากัน
เราไม่ว่ากัน นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วบอกน้องไงครับหลังจากหมดยกสามนี่เอา หมดยกสามยังเป็นรองเขาอยู่
หมดยกสามหมดยกสามที่จริงมวยมันเสมอนะมวยไม่ถึงก็แพ้นะครับ
เออเออ เออแล้ว
แต่มันไหลต่อไหลต่อ
มัน คือบอกน้องไงครับ
ผมบอกว่า มึงออกแข้งอย่างเดียวมึงไม่ต้องกลัวมึงชนะอยู่แล้วขอให้มึงออกให้เต็มที่
โอ้ เออเออ
น้องก็ฟังอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะทำตอนไหน
โอ้
นะครับ
โอ้จ่าเจตวันนี้ถือว่าเกินคาดไหม
ก็ ไม่เกินคาดผมคิดว่าผมชนะนะ ตั้งแต่ทีแรกแล้วผมไม่คิดว่าผมแพ้นะครับแต่ผมว่าคือหน้าเสือเขาเล่นทางนั้นเราต้องเข้าใจเขาเพราะเซียนมวยดูมวยเป็นต้อง
คือ อ๋อ เออเออเออ ครับผม เออเออ
เอามวยที่ ซ้อมเสียแขกนะครับ
ครับผมครับผม
แต่จ่าเจตไม่ต้องห่วงนะครับ
เออเออ
เต็มที่นะครับ
โอ้โหครับผมเป็นที่น่าพอใจขนาดไหนครับน็อกได้
ก็ดีใจนะครับดีใจก็ดีใจขนาดหนึ่งนะครับก็ฝาก FC ที่ช่วยเชียร์รถสวยจ่าเจตนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ยังไงแข้งนี่ก็ มาแรงแน่
โอ้โหจ่าเจตขอโทษนะฮะน้องเขาใส่ทองเนี่ยเขาจ่าเจตให้เขาน้องหมดเลยใช่ไหมฮะนี่ไง
ไม่ได้
อ๋อไม่ให้เหรอ อ๋อ
ให้ใส่
ให้ใส่ใช่ไหม
ให้ใส่
มันเท่าไหร่ครับอยู่ขอโทษนะเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยไอ้เส้นนี้เท่าไหร่ฮะ
อ๋อล้านกว่าบาทครับ ล้านกว่าบาท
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 ครับ
แล้วอันนี้คือรูปอะไรครับเนี่ย
ปีเสียครับ
ยีเซียเป็นนำโชคใช่ไหม
ใช่นำโชคคือตัวนี้คือไว้ให้นักมวยโดยเฉพาะเลยนำโชคเลยนะครับ
โอ้ ครับผม คือใคร ในค่ายชนะก็ต้องให้ใส่
ต้องใส่ต้องใส่ครับ
แพ้ให้ใส่ไหมครับ
แพ้ก็ให้ใส่
โอ
ค้นแพ้ก็ต้องใส่
จ่าเจตได้เต้นหรือยังครับเนี่ย
โอ้เต้นเยอะเลยครับขอบคุณมากนะครับ FC ครับขอบคุณมาก
โอ้ยวันนี้เอา มา เอามาถามน้องมวยหน่อยเอาโอ้โหน้องเป็นไงบ้างวันนี้คิดว่าเราจะน็อกน้องเขาได้ไหม
น้องมวยเงยหน้าหน่อยครับ
เฮ้ยไม่ฟุกหรอก
ไม่ฟุกอ่ะเงยหน้าหน่อยครับน้องมวย
คือไงนะไอ้จังหวะที่เราเตะเข้าไปเนี่ยมันยังไงเราได้จังหวะยังไง
เขาออกอาการน่าจะจุกตั้งแต่โดนเข่าแล้วมั้งครับ
อ๋อโดนเข่าใช่ไหม
แล้วทีนี้ผมเตะไปเขาเหมือนจะยุบเขาผมก็เลยเตะซ้ำ
รู้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะ
โอ
คือน้อ้งผมตั้งใจให้น้องก็เตะสองครั้ง
โอ
สองค้รั้งทุกครั้งเลยนะครับ
เบิ้ลสองครั้ง
เบิ้ลสองนี่อาวุธหนักของเขาเลยนะครับ
เออครับผมครับผม
ผมเตือนก็ตลอด
โอ
ต้องเบิ้ลสอง
้
แต่คราวนี้ก็เตะสามเขาเกินคำสั่งอ่ะ
เออ
เกินหรือเปล่าเสก
เขาเตะ
เตะสามตอกอ่ะ
แต่จะให้เขาเบิ้ลทุกครั้ง
โอ้
ผมเตือนตลอดเลยเพราะคือมวยตัวนี้ของผมคือเก่งที่แข้ง
โอเคแค่นั้นเอาแล้วเข่าแล้วครับเพราะว่าน้องเขาทาง
ครับ เข่าเนี่ยก็อาจจะรอรับหน่อยคือตั้งรับหน่อยก็ทรงมวยก็ทรงอย่างนี้
ครับผม
นะครับ
ไอ้จังหมัดไอ้หมัดแย็บหมัดแย็บเนี่ยหมัดแย็บเนี่ยเราไม่ได้จากใครเนี่ยหมัดแย็บอย่างนี้มันเหมือนกับโทมัสเฮิร์นเลยหรือเปล่า
ปลาแดงครับปลาแดงซิโอครับ
ฮะ ใครนะ
ปลาแดงซิโอครับ
ป้าแดงซีโอสอนให้เหรอ
แกสอนตั้งแต่เด็กแล้วครับ
หมัดแย็บนะ
ตั้งแต่ตอนอยู่ค่ายชีพครับ
โอ้เป็นมวยครบเครื่อง
แต่ก่อนแกสอน
ครับครับ
แต่ก่อนเป็นมวยเข่าครับแกสอนต่อยหมัด
ต่อยหมัดเป็นมวยหมัดแล้วก็จ่าเจตก็สอนให้เตะ
พอมาอยู่ค่ายจ่าเจตเปลี่ยนสไตล์ครับ
เปลี่ยนสไตล์เหรอ โอ้ก็คือเขาเครื่องต้มยำอ่ะนะ
ก็คือเปลี่ยนสไตล์ทรงที่เขาชนะนี่แหละครับคือเนี่ยเขาเย็บเบาๆแต่ถ้าถามว่าเขามวยหมัดนี่เขาผมชอบเขามากนะครับก็
ครับผม เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยมันช่อง7กี่ครั้งแล้วนี่
ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกแพ้ใช่ไหม
ครั้งแรกแพ้ยอดเพชรครับ
จำได้เลยรองออสสัมภะรองออสจำได้เลยโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันครั้งแรก
ลงแข้งครับ ยกห้าวางเกมผิดครับ
วางเอาสองครั้งแล้ว
ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC
มี
ก็ขอบคุณFC รถสวยจ่าเจตแล้วก็ แฟนคลับรถสวยจ่าเจตครับที่เป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ขอบคุณครับ
พิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดน้อง
เงยหน้าด้วยครับ 132ก็ทำได้ครับ130ตอนกลางคืนก็ทำได้ครับ
มีไหมในใจอยากเจอใครในช่อง7สีมีไหมของเกียรติเพชรเนี่ย
ไม่มีครับมีแต่โปรให้โปรเตอร์เขาเลือกเอาให้ครับ
พร้อมนะ
พร้อม
ยังไม่เก่งที่จะเลือกคู่ชกได้ขนาดนั้น
เอาโอเคยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับครับครับขอบคุณมาก
จ่าเจต